สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะร้านเขียวเจริญยนต์นะครับ วันนี้ก็ วันที่สิบหกนะฮะพฤษภาสองห้าหกเจ็ด นะครับ สวัสดียามเช้านะฮะ เอฟ ซี ช่างเขียวนะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตสินค้ากันครับผม ก็มีหลากหลายนะฮะวันนี้ก็ดูเอาครับนี่ คงราคา สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปนะฮะพี่น้องก็มาเลือกชมเอา นะฮะยางก็จะเป็นคู่ละพันนะครับ เจ็ดแปดร้อยมี นะครับมันเลือกดูได้ เยอะแยะเลย
สลักตัวฮะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเข้าไปพี่ นะยางเยอะแยะเลย นะดูบรรยากาศครับหน้าร้านนะครับ สินค้าเรามีมากมายนะฮะ ปักหมุดมาก็ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะฮะมาง่ายนะครับ ก็จับ พิกัดมาเลยฮะร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะฮะ ร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะพี่น้องนะฮะเบอร์โทรก็ตามนี้นะฮะศูนย์แปดหนึ่ง หกเจ็ดสี่สี่ห้าสองหนึ่ง ศูนย์แปดสอง สามเก้าห้า เจ็ดสามสี่สี่นะฮะ หรือไม่ว่าจะเป็นพวกรถอีแตนนะฮะเนี่ยเราก็มีจำหน่ายนะครับมีหลายคันเลย เก็บไปในโกดังในอีกครับ หรือจะเป็นโครงตานกโครงสยามนะฮะเรามีพร้อมนะครับ โครงลุงเพชรโครงกระทิงแดงอะไรทักมาถทักมาสอบถามก็ได้นะฮะพี่น้อง เรามีเยอะเลย นะตอนนี้เข้าใหม่หลายรายการนะครับเข้ากันเรื่อยๆฮะ เข้าจะแทบทุกอาทิตย์นะฮะอาทิตย์ละหนึ่งหกล้อสองหกล้อนะฮะประมาณนี้ นะครับ นี่นะฮะ ผมมาสอบถามมาได้หรือจะเป็น โครงสยามนะฮะราคาเบาๆนะฮะหนึ่งหมื่นบาทก็มี นะครับหมื่นสามห้าร้อยก็มีนะครับ หรือจะเป็นพัดบวกนะฮะนี่สองหมื่นพันนะฮะไม่เอาล้อก็ลดไปอีกตัวละหนึ่งพันบาทนะครับลดกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนะฮะไม่มีไม่ต่ำกว่าพันเครื่องนะครับ เนี่ยนะครับเราดูชมได้นะฮะเครื่องเราเยอะมาก นะครับ เยอะมากมายเลยฮะตาลายเลย แล้วก็มีพร้อมอะไรนะฮะพี่น้อง อ่าอยากได้เครื่องรุ่นไหนแรงแบบไหนก็โทรมาสอบถามนะดูครับ นี่อันนี้ด้านนอกเยอะ ทะลักเลยฮะ นะครับอยู่ในโกดังในอีกนะครับ รถไม่มีที่จอดแล้วครับพี่น้อง แน่น นะครับ แน่นเลย นะครับ ก็เข้ามาเลือกชมดูได้นะพี่น้อง พี่เอาอะไรนะสี
สลักเนี่ย
สลัก
ยันมา
อ๋อตัวยกวาล์ว ตัวตัวจับตัวยกวาล์วให้เขาหน่อยดิยันมาอยู่ในถุงตรงนั้นนะ หรือจะเป็นยางใหม่นะฮะคู่ละสามพันสามนะครับ อืมยางใหม่ นะครับ ไม่เอายางเก่าก็เอายางใหม่ไปนะครับ นี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องใหม่นะฮะ ของเราก็มี นะครับ ผมมาสอบถามก็ได้ หรือจะเอาเครื่องเก่ามาตีเทิร์นนะฮะหรือจะเป็นโครงใหม่นะครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์มานมนานเลยไม่ว่างนะครับพี่น้อง ก็ ต้องขอโทษ เอฟ ซี ที่ติดตามร้านช่างเขียว ด้วยนะครับโอ้โหไม่ได้ไลฟ์มา มามานานเลย น่าจะได้อยู่ประมาณไม่น่าต่ำกว่า ใกล้ๆเดือนนะมั้งผมไม่เคยได้ไลฟ์แบบนี้นานละ ก็เลยวันนี้พอมี ว่างหน่อย นะครับก็ นำคลิปมาเสนอกับพี่น้องนะฮะ ชาวเหนือชาวภาคกลางภาคอีสานทุกภาคนะฮะก็ยินดีนะครับบริการรับใช้ ก็ขอ สวัสดี เอฟ ซี เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็มีอะไรก็โทรมาสอบถามร้านช่างเขียวนะครับแล้วก็ช่างเขียวจะเน้นเป็นการโทรมากกว่า ไม่สะดวกตอบแชทหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือเราไม่ว่างเนาะต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยครับเพราะว่าเราก็ต้องทำงานเนาะซ่อมโครงซ่อมเครื่องเงี้ยมือก็เปื้อนอาจจะรับโทรศัพท์ก็จะรับอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับรวยๆนะครับวันนี้วันหวยออกโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ